ทำไมถึงจะมาแต่งตัวในยุคตอนนี้ซึ่งสาวๆทำไมไม่ทำจริงแล้วชีวิตเราไม่เห็นจำเป็นต้องรอขนาดนั้นเลยเราก็สามารถทำในตอนนี้ได้เลยนะ ไม่ได้ทำอะไรดังใจคิดสักทีเนี่ยเพราะคำนี้นั่นก็คือคำว่าเดี๋ยวก่อนหรือว่าไว้รอให้มีโอกาสเหมาะเคยเป็นไหมหรือว่าเคยได้ยินไหมหรือว่าเคยสังเกตคนใกล้ตัวก็ได้อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่บ้านเรานะมักจะแบบชอบใส่สีสันสดใสหรือว่าจะชอบทำผมแบบสีแรงๆจัดๆอะไรอย่างเงี้ยถามว่าทำไมถึงจะมาแต่งตัวในยุคตอนนี้ซึ่งสาวๆทำไมไม่ทำผู้ใหญ่หลายคนก็จะบอกว่าตอนนั้นไม่อยากทำแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ทำตอนนี้คือเป็นเรื่องที่อยากทำสมัยสาวๆแต่ตอนนี้แก่แล้วทำเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเวลามีอีกไม่มากแล้วฉะนั้นจะรีบทำอะไรก็ทำโอ้โหฟังคำนี้แล้วมันสะดุดเลยนะสำหรับคำนี้ก็คือเดี๋ยวก่อนแล้วมันไม่ดีกว่าเหรอถ้าเกิดว่าเราจะทำในสิ่งที่เราอยากทำตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวดีกว่าเราไปรอตอนที่อายุเยอะแล้วบางคนนะอยากทำสิ่งที่อยากทำตอนที่มีปัญหาสุขภาพหรือว่าโรคร้ายรุมเร้าแล้วรู้สึกว่าตัวเองเหลือเวลาอยู่บนโลกนี้อีกไม่นานก็อยากจะทำทุกอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนหรือว่าอะไรที่มันบีบคั้นให้ทำก็จะทำแต่ว่าในช่วงเวลาสำคัญน่ะถ้าเกิดวันที่เรามีแรงวันที่เราสามารถที่จะสนุกกับชีวิตและเราเอาสิ่งเหล่านี้มาสร้างผลลัพธ์ให้กับตัวเองไม่ว่าอยากจะแต่งตัวอยากจะทำสีอยากจะสร้างสีสันให้กับชีวิตรวมถึงการที่แบบว่าออกไปเดินทางรอบโลกนะครูบีบีเนี่ยเคยเจอคนที่แบบว่าไปเที่ยวรอบโลกไปเที่ยวในต่างประเทศในวัยที่หลังเกษียณและบางคนน่ะเรี่ยวแรงก็แทบจะไม่มีอยากไปหลายๆที่แต่ก็มีข้อจำกัดจริงๆแล้วชีวิตเราไม่เห็นจำเป็นต้องรอขนาดนั้นเลยเราก็สามารถทำในตอนนี้ได้เลยนะอยากจะท่องเที่ยวก็วางแผนไปเลยทำทีละเล็กทีละน้อยอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำไปเลยเพราะว่าถ้าเรารอเวลาเราไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้หรืออนาคตเราเนี่ยจะเป็นยังไงจะมีมากมีน้อยหรือว่าสุขภาพจะเป็นแบบไหนถ้าอยากจะทำอะไรไม่ต้องรอให้ป่วยหนักเราก็สามารถใช้ชีวิตทำร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตออกไปท่องเที่ยวในวันที่มีเรี่ยวแรงเพราะว่าถ้าเกิดรอหลังเกษียณมีเงินแล้วออกไปเที่ยวเนี่ยบางทีเนี่ยเราอยากจะปีนยอดเขาแต่เรากลับปีนไม่ไหวด้วยข้อเข่าฉะนั้นเนี่ยรีบใช้ชีวิตในตอนนี้ซะเลยนะจ๊ะใช้ให้เหมือนกับว่าเวลาของเราเนี่ยเหลือแค่วันนี้แต่ว่าคุณก็ต้องวางแผนเพื่ออนาคตไปพร้อมๆกันทำทั้งสองวิธีควบคู่กันรับรองว่าคุณจะมีชีวิตที่สามารถอยากทำอะไรก็ได้ทำดั่งใจเลยทีเดียวนะ